โอ้โมจังมันรถวิ่งเองได้อะ มันรถวิ่งเองได้คะ
ชู
โอ้โมจัง นั่งรถเองเลยเหรอ นั่งรถเองเลยเหรอ โอ้ เดินมาไกลแล้วเนี่ยนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยโมจัง เราอยู่ที่ไหนกันคะ โอ้ลานกว้างด้วย ลานกว้างด้วย ตรงนั้นมีอะไร
いや。
ตรงนั้นมีอะไรมีแมวเหรอ ตรงนี้มีแมวนี่ โอ้มีแมวโอ้แมวแมว แมวมาหาแมว
何匹いる？え、今見えるのは3ですか？
โอ้ซัมปิกิ ซัมปิกิ
全部違う色。
อืม
まだいる。
この間あったのは多分黒いのです。
触ったでしょ、
うん、
あなた。
はい。
触ったでしょ。
はい。โมจังไปหาแมวกันเนโกเนโก เนโกเนโก
触るな。
เนโกเนโกเนโก เรามาหาแมวกันแล้วค่ะ แมวแมวแมว
へいへいへい、やめろやめろやめろ。やめろ。
目が見えない。この人。
なんで知ってる？
わからない。あの人はもう逃げた。この人はまだ。まだいる。แมวตาบอดปะเนี่ย แมวตาบอดนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ตาบอดจริงด้วย แมวตาบอดจริงด้วย ถึงจะตาบอดแต่ก็สู้ชีวิตนะผม เมียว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  ท่านผบ.เรียกเราไปดีกว่า ไปดีกว่า อุ้ยมีคน จูงหมามาเดินเล่น ชุบ ไปทางนู้นดีกว่านะここら辺のこと何がありましたか？
競輪場です。あの自転車の競争するやつ。
競輪場。違う、人が殺す。
なんで知ってる？
あなたが教えたでしょう。
昔。
สมัยก่อนนะครับ แถวนี้นะครับ จะมีคนมา ผูกคอตายนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ว่าจะเป็นป่าตรงนู้นあそこら辺ですか
あっちへん。
こっちですか左
あの森の中。
นี่นะครับ อันนั้นประมาณต้นไม้ซุ้มต้นไม้แถวนู้นนะครับ จะมีคนมานิยมนะครับผูกคอตายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วมั้ง最近ありますかあったですか
わからない。来てないことがない。
昔は多かったですか
うん。
สมัยก่อนท่านผบบอกว่า มีเยอะนะครับ เจอบ่อย แต่ว่าไม่เคยเจอกับตัวนะ เพื่อนเขาเจอแล้วก็แบบ自分であったですか
私じゃない。私の知ってる人です。
うん
でも一緒にいるとき。
อ๋อ ก็มากับคนอื่นนะครับ มากับเพื่อน แล้วก็เพื่อนเห็น แต่ว่าตัวเองคงไม่ดูมั้งแถวนี้นะครับผม วันนี้ไม่รู้มีงานอะไรเนี่ยここはこれは動物
うん。
死んだ
うん。
死んだ動物を
埋めるかわからない。骨を多分預ける。
อ๋อเป็นเหมือนที่อะไรอะเผามุยมุยมุยสุ
うん。燃やして、
อ๋อที่เผา
骨を
สัตว์เลี้ยงที่ตายนะครับ
お墓みたい。
เผาสัตว์เลี้ยงที่ตายนะแล้วก็เก็บกระดูกไว้นะแถวนี้มีความรู้สึกอบอวลไปด้วยกลิ่นแห่งความตายนะครับผมหมูจังก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม กินมือจนเปียกแล้วเนี่ยหมูจัง มือเปียกหมดแล้ว <laughs> หนาวดิทำซ้ำเลยเดี๋ยวเดินไปดูนู้นกันครับ เปลี่ยนใจแล้วไม่ไปดีกว่าน่ากลัว เดินทางนู้นดีกว่านะครับนี่ผ่านตรวจผ่านจุดเจ้าหน้าที่มานะครับ เจอบ่อน้ำนี่ บ่อน้ำใหญ่ นี่โอ้บ่อน้ำนี้ก็น่ากลัวนะครับ ดูแบบเงียบๆเหงาๆเหมือนมีอะไรสิงสถิตอยู่แถวนี้นะ แต่ว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะ บ้านหลังหนึ่งสไตล์แบบคอตเทจมีคนมาวิ่งด้วยมีคนมาวิ่งด้วยครับ วิ่งใหญ่เลยโมจังเป็นไงบ้าง หนาวแก้มแดงแล้วเนี่ยหนาวแก้มแดงแล้ว แก้มแดงแล้วจ้ะไปต่อ นี่นะบ้านคอตเทจบ้านสไตล์คอตเทจอยู่นี่ครับปลายนิ้ว
おいおい。
นี่นะป้าย อีก700เมตร คุรุเมะอ้าวมืด นี่นะ ป้ายนี่คุรุเมะ Cycle Family Park นะ ไปนี้ต่อ ในนี้เคยปั่นจักรยานเข้ามาทีนึงมีไอ้นี่เยอะมากสวนนะครับสวนสาธารณะ เป็นสวนหย่อมๆเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนู้น ตรงกลางจอนะครับกลางจอด้านบนเนินด้านบนนู้น แต่ก่อนจะถึง เนินนะมีบ้านนี่ cottage ไม่รู้เรียกถูกว่าสไตล์ cottage ปลูกดอกไม้เยอะมากหน้าร้อนนี่ต้นไม้ดอกไม้บานเต็มหน้าบ้านนะ เจอบันไดครับ撮ってください。今撮ってる。気をつけて。画面に座らないでください。
ちょっと待って。
今撮ってる。
はい。
นี่สวนด้านบนนะครับเป็นอย่างนี้ มีคนอยู่ข้างบนด้วย ช่วงหัวค่ำนี่น่ากลัวมากแถวนี้ น่ากลัวนะครับ ตอนผมบอกก็น่ากลัวนะครับ ไปด้วยครับ ผมชอบกลัวๆแล้ว สวัสดีค่ะโมจัง